ทีนี้เรามาตรวจสอบในเรื่องของตัวคริปโตกันบ้างนะครับว่าปัจจัยอะไรหนอที่มันมีการกดดันนะครับคริปโตในเวลานี้อย่างมหาศาลทีเดียวอยู่กับเราในสายเลยนะครับคุณหน้าคุณตากันดีสำหรับประธานเจ้าหน้าที่บริหารและผู้ร่วมก่อตั้งบริษัท ซิปเม็กซ์ ประเทศไทยจำกัดดรแบงค์ดรเอกลาภยิ้มวิไลดรสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ไม่ได้เจอหน้ากันนานเลยดร
ครับ ไม่ได้เจอหน้ากันนาน
กวนเช้าหน่อยนะคะ อ่าวันนี้ต้องยอมรับว่าเราเห็น
ครับ
Black Monday เกิดขึ้นแล้วนะคะ ดรแบงค์สิ่งที่หลายคนตั้งคำถามนะก็คือตลาดคริปโตเป็นยังไงบ้าง โดยเฉพาะเราเห็น bitcoin นะคะ ที่มีการเคลื่อนไหว ปรับตัวลงแรงประมาณต่ำที่สุดในรอบ สิบแปด เดือนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็หลายคนจับตาระดับ สองหมื่น ว่าจะอยู่หรือเปล่านะคะ เราประเมินยังไงกับทิศทางตลาดนับจากนี้ไปคะ
จริงๆแล้วเอ่อราคาที่ที่ที่เราเห็นอยู่ปัจจุบันนะครับ ก็ถือว่า เป็นราคาที่นักเทรดนะครับ แล้วก็ทางทาง technical analysis นะครับ ก็ประเมินว่าเป็นเป็นเป็นแนวรับที่สำคัญมากเลย นะครับ ตอนนี้
ค่ะ
ครับตอนนี้ครับเอ่อคือ Bitcoin กำลังอยู่ เส้นเอ่อเส้นเฉลี่ย สองร้อย อาทิตย์ นะครับ
อือหือ
ซึ่งเอ่อเส้นนี้จะอยู่ที่ สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อย ยู เอส ดอลลาร์ ซึ่งเรา
อ
เราอยู่เส้นืนี้ตอนนี้แล้วนะครับ
ม
แล้วก็ Bitcoin นะครับ ในประวัติศาสตร์ของ Bitcoin ไม่เคยหลุดเส้นนี้มาก่อนเลย
อืม
นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นอ่าอ่าอันนี้ถึงแม้ว่า อ่า เราเห็นว่าตลาดนะครับ ก็มีการลดลงอย่างมหาศาลนะครับ อ่าเพราะว่า
อือหือ
ทุกครั้งที่เกิดในปี สองพันสิบสาม นะครับ แล้วก็ สองพันสิบแปด นะครับ ไม่ได้มีเหตุการณ์ หรือปัจจัยร้ายแรงเท่ากับปีนี้เลย ปีนี้ครับบังเอิญมีเรื่องเงินเฟ้อเข้ามานะครับ
อืม
ปีนี้มีเรื่องขึ้นดอกเบี้ย
ค่ะ
นะครับ อย่างมหาศาล และมีเรื่องของรัสเซียยูเครนค่าน้ำมันแพงอะไรต่างๆ ผมก็ว่าอันนี้ครับเป็นเรื่องการสร้างแรงกดดันนะครับ ให้กับตลาดคริปโตเคอเรนซีนะครับ มากกว่ามากกว่าเมื่อก่อนนะครับ จริงๆแล้วตลาดคริปโตเคอเรนซีนะครับ
อืม
ก็ต้องเข้าสู่ ตลาดช่วงขาขาลงนะครับ ประมาณสัก หนึ่งปีหลังจากขาขึ้นนะครับ
อือหือ
เพราะปีที่แล้วเราก็
อืม
ได้มีการคุยกันว่าตลาดโอ้ยคึกคักมากมันบูมมากนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ตลาดขาลงแต่ดันมาเจอหลายปัจจัยเช่นเดียวกันนะครับ
อือหือ
ถามว่า ตอนนี้เราอยู่ตลาดหมีหรือยัง เราอยู่ตลาดหมีแน่นอนแล้วนะครับ จริงๆเราเริ่มเข้าตลาดหมีเนี่ยตั้งแต่ต้นปีแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ถามว่าจุดจุดจุดต่ำสุดเนี่ยหรือว่าตัว bottom เนี่ย market bottom เนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับ
อืม
ผมว่าเนี่ยมันใกล้แล้วนะครับ แต่เพราะว่าสถานการณ์หลายอย่างซึ่ง เดี๋ยวคืนนี้ครับก็มีประชุมของ เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับถ้าผมจำได้ของของทางอเมริกา
อืม
ก็จะมีผลเหมือนกัน ครับเราก็ต้องดูว่าไปประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี เย็นนี้ครับจะมีผลกับราคาหุ้นราคาคริปโตอย่างไร ถามว่าราคาคริปโตเคอเรนซีเนี่ยครับหล่นไปได้มากกว่านี้ไหมก็หล่นสามารถหล่นไปได้แต่ว่าคงจะไม่เยอะแล้วครับเพราะว่า ลงมาเยอะแล้วนะครับ
อืม
และตอนนี้กำลังอยู่เส้นแนวรับที่สำคัญอยู่ครับ
<chuckles> ค่ะ
อืม ครับดรครับไหนๆคุยเสร็จแล้วผมอยากคุยอีกเรื่องก็คือเรื่องของ Ethereum Lido Stake เอ่อ Ethereum ที่บอกว่าตอนนี้หลุด peg เป็นที่เรียบร้อยไปในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาหลายคนมองไกลบอกมันจะเหมือนลูน่าเปล่าดรมองไงครับ
ผมผมว่า ลูน่ากับกับเทอร่านะครับคือเขามีอัลกอริทึมมีสูตรผูกไว้อยู่นะครับ
อืมอืม
เอ่ออย่างเช่นว่าถ้ามีการพิมพ์ตัว ยู เอส ที เพิ่มขึ้น
อืม
จะทำให้ Luna เนี่ย ลดลง นะครับ
อืม
มันลิงก์กันนะครับและการที่ทำให้ supply ของ Luna ลดลงเนี่ยก็ทำให้ราคามันขึ้นใช่ไหมครับเพราะ supply มันน้อยลงนะครับ สำหรับตัว stake อี ที เอช กับ อี ที เอช เนี่ยไม่มีอัลกอริทึมที่เป็นอย่างนี้ นะครับมันแค่เป็นการ peg กัน จริงๆแล้วตามหลัก
อืม
หนึ่ง หนึ่ง stake อี ที เอช ก็ต้องมีหนึ่ง อี ที เอช นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับคือเกิดขึ้นเรื่องของปัญหาสภาพคล่องหรือ liquidity
อืม
ครับเพราะว่ามีรายใหญ่รายหนึ่งนะครับอันนี้ก็มีการพูดออกมาคือ เอฟ ที เอ็กซ์ หรือ Alameda Research เนี่ย ดันไปขาย ตัว Stake อี ที เอช นะครับมูลค่า หนึ่งจุดห้า billion ก็คือ หนึ่งพันห้าร้อยล้าน
อืม
ยู เอส ดอลลาร์ นะครับของตัว
อืม
ค่ะ
Stake อี ที เอช พอขายตรงนี้ไปเอ่อเวลาขายเนี่ยครับมันต้องมีตลาดรับใช่ไหมครับ
อืม
คือเขาขายขวดทีเดียวเลย มันก็เลยไม่มีตลาดตลาดรับได้เต็มที่ ก็เลยทำให้ Stake อี ที เอช เนี่ยครับหลุด peg
อืม
มานิดหน่อยคือเป๋
อืม
อืมอืม
ครับคือเป๋มานิดหน่อย แต่ตอนนี้ครับก็เริ่มกลับมาหายเป๋แล้ว นะครับเพราะว่าถ้าเป็นเหมือนลูน่าคือถ้ามีคนขาย Stake อี ที เอช เยอะนะครับ เอ่อเขาต้องผลิต อี ที เอช เพิ่มขึ้นนะครับซึ่งซึ่งซึ่งก็มันไม่มีอัลกอริทึมตรงนี้ เรื่องสุดท้ายครับก็คือว่ายังไงก็ตาม Ethereum เนี่ยครับก็ไม่มีการพังหรอกครับ นะครับ
อืม
ตัวที่อาจจะมีปัญหาก็คือตัว Stake อี ที เอช นะครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่า
อืม
Stake อี ที เอช เนี่ย ถูกควบคุมโดยยังไงใครพิมพ์ Stake อี ที เอช ออกมาให้มา peg หนึ่งจุดหนึ่ง หรือเปล่านะครับ เพราะงั้นกรณีนี้ครับ
อือฮึ
ผมก็ไม่สามารถเดาได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับ Stake อี ที เอช แต่ว่า ไม่น่าจะไม่ไม่น่าจะรุนแรงมากนะครับ แต่ สำหรับตัว Ethereum เนี่ยครับไม่น่าจะมีปัญหาเลยครับ
อ อืม
ค่ะ อีกหนึ่งประเด็นค่ะที่หลายคนน่าจะสนใจนะคะก็คือเรื่องของตัวแพลตฟอร์มนะคะเราเห็นทั้งตัว Celsius เองนะคะที่ระงับนะคะทั้งส่วนการโอนถอนแลกเปลี่ยนนะคะไม่เพียงเท่านั้นตัว Binance เองนะคะก็เหมือนร่วมวงด้วยกับตัว Bitcoin เนี่ยค่ะในฐานะเราก็เป็นแพลตฟอร์มเหมือนกันไม่ใช่เหมือนกันเราเรามองประเด็นนี้ยังไงบ้างคะแล้วก็บ้านเราจะมีโอกาสเกิดเหตุการณ์ที่ระงับการซื้อขายถอนหรือว่าการโอนสกุลบางสกุลหรือเหรียญบางเหรียญบ้างหรือเปล่าในมุมของดรแบงค์นะคะ
อืม
ธนาคารยังมีการหยุดฝากถอนบ้างเลยนะครับ <laughs> จริงๆแล้วหยุดมากกว่าหยุดมากกว่าคริปโต exchange อีกนะครับ
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้น การระงับ withdraw นะครับ เกิดขึ้นมาตลอดเลย ปีสอง
อืม
อืม
ศูนย์หนึ่งหก สองศูนย์หนึ่งเจ็ด เนี่ย exchange เขา withdraw ไม่ได้เหมือนกันบางครั้ง และบางครั้งนะครับ ผมจำได้ตอนนั้นอยากจะฝากเงินเข้า Kraken ปี สองศูนย์หนึ่งหก นะครับ ใช้เวลา เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง สาม วัน สี่ วันกว่าจะฝากได้
อืม
เพราะว่าระบบ
อืม
Bitcoin Blockchain นะฮะ มัน มันอึดอัด คือรถมันติดอยู่
อืมอืม
อืม
Network มัน congested และมันจะ congested ตอนที่คนใช้ Blockchain Network เนี่ยเยอะมากอย่างมหาศาล
เยอะ
อย่างเช่นเมื่อวานนะครับ
ค่ะ
เมื่อวานคนโอน Bitcoin กันเยอะมากนะครับ
อืม
อืม
Zipmex เนี่ยเราก็โอน และมันก็ติดอยู่ที่ Mempool ครับ ก็คือ Memory Pool นะครับ เหมือน เหมือนรอคิวอยู่นะครับ เพราะคนจะโอนเนี่ยเยอะมากๆเลย
อืม
นะครับ เหมือน เหมือนคนกำลังไปเลือกตั้งนะครับ คิวเต็ม แล้วก็ต้องรอ ก็ต้องรอคิวนะครับ
อือหือ
จนจะถึงเวลาของเรานะครับ และแต่ภายในเมื่อคืน เอ่อ Binance เขาก็ระงับสัก หก ชั่วโมงนะครับ แล้วเขาก็เปิดใหม่แล้ว
อือ ๆ
เพราะว่าเขาพยายามจะเคลียร์จราจรนะครับ
ค่ะ
อ๋อ
สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ คือเคลียร์จราจรนะครับ เพื่อให้ ให้ ให้ธุรกรรม transaction เนี่ยมันถูกโอนออกผ่านบล็อกเชนไปได้ แต่
อืม
ในกรณีของ Celsius ที่เขา อ่า ไม่ให้ withdraw อะไรต่างๆ เนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของบล็อกเชนแล้วนะครับ มีแนวโน้มสูงว่า อ่า เพราะว่าเขาทำธุรกิจเหมือนธนาคาร คือเอาเงินลูกค้าเอาเงินไปฝาก แล้วก็ ทาง Celsius ก็เอาเงินไปไปหาผลตอบแทนต่อนะครับ เวลาที่ ลูกค้าหลายคนอยากจะถอนเงิน มันก็เหมือน เอ่อ bank run ใช่ไหมครับ
อืม
ก็คือ
ค่ะ
ก็คือเหมือน เหมือนที่เกิดขึ้นที่ ที่ ที่อังกฤษหรือที่อเมริกาในปี สองพันเก้า เนี่ย ผมจำได้นะ มี เอ่อ ธนาคาร Northern Rock ที่อเมริ ที่อังกฤษ มีคนพยายามจะไปถอนเงินเยอะ
อืม
โอ้โห แบบไปถอนเงินว่า Northern Rock ไม่มีเงินให้นะครับ เพราะว่าเขาเอาเงินของผู้ฝากไปปล่อยกู้อยู่นะครับ
อือหือ
อาๆ
ครับนี่คือคอนเซปต์เดียวกับ Celsius นะครับก็คือว่าเงินที่ลูกค้าไปเอาไปขอถอนคืนเนี่ย Celsius เนี่ยเขากำลังเอาไปไปไปปล่อยต่อนู่นนี่กว่า
อาๆๆ
กว่าคุณคุณจะ unwind investment หรือว่าเอาเงินคืนจากผู้กู้เนี่ย มันก็ ใช้เวลานะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ครับคือสิ่งกับ Celsius ก็ต้องก็ต้องระมัดระวัง เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับธนาคารพาณิชย์ แบบการเอาเงินคืนอะไรต่างๆเนี่ยครับที่ลูกค้าเอาเงินคืนนะครับหรือเป็น bank run เนี่ยครับกำลังเกิดขึ้นกับ
อืม
Celsius
อืม
เป็นเรื่องที่น่าติดตามมากนะครับว่าวันนี้เขาจะให้เปิดถอนไหม
อืม
อืม
เพราะว่าถ้ายิ่งยิ่งที่เปิดถอนก็ยิ่งสร้างความมั่นใจนะครับว่า
อืม
อืม
อ๋อ
ใช่ ค่ะ
มันแค่มันแค่ delay เพราะเขาต้องใช้เวลาแบบเอาเงินคืนจากจากจากผู้กู้คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ดรครับตอนนี้มันแวดล้อมไปด้วยข่าวที่ไม่ค่อยดีนักสักเท่าไหร่ดรมองว่าในระยะอันใกล้นี้จะมีข่าวดีมาช่วยสนับสนุนตลาดคริปโตพอจะเป็นตัวพลิกเกมได้บ้างไหมครับถ้ามีน่าจะมีข่าวอะไรบ้าง
ถึงแม้ว่ามีข่าวดีก็ไม่ได้ช่วยอะไรครับ
อืมๆ
<laughs> เอ่อผมผ่านมาแล้วปี สองพันแปด มี มีมีมีข่าวดีขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ก็มีข่าวดีนะครับ Goldman Sachs ก็เปิด option เอ่อ Bit Crypto Trading แล้วนะครับ
อือๆ
BlackRock ก็ก็เข้ามามากขึ้น
อืม
นะครับ แต่พวกนี้ไม่ค่อยมีข่าว เพราะพวกสถาบันการเงินพวกนี้เงียบๆนะครับเขาก็เขาก็ทำอะไรของเขาไปนะครับ แต่ ถึงแม้ว่าข่าวดีอย่างอยู่ดีๆก็ มีคนเข้ามาซื้อ bitcoin
อืม
ตอนนี้ครับ เจ้าใหญ่ๆก็ก็ดูโอเคละบางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยยุงแบบโง่ด้วยซ้ำอยู่ <laughs> คิดไม่ถูกต้องนะครับ เพราะว่ากระแสและเทรนด์เนี่ยมันมันไม่ใช่ นะครับ ตอนนี้ sentiment ของตลาดการเงินและตลาดคริปโตเนี่ย มันอยู่ในแง่ลบมากๆเลย นะครับ ง่ายๆนะครับคุณวิทย์กับคุณเฟิร์นตอนนี้ไฟมันไหม้อยู่ นะครับ
อืม
อืม
มันโกลาหลอยู่มันมีความหวาดกลัวมีความ panic เนี่ยอย่างมาก ต้องให้ไฟนะครับ เริ่มมอดไปก่อนเริ่มหายไปก่อน ให้ความหวาดกลัวให้ความรุนแรงของตลาดและให้ตลาดมัน stabilize ก่อนนะครับสักระยะหนึ่ง
อืม
ผมว่าอย่างน้อยสักสามเดือนนะครับ พอมันนิ่งสักพักแล้วเนี่ยครับมันสามารถทำให้บางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันเกิดใหม่ได้
อืม
นะครับ
อืม
เอ่อ พอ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 แบบไฟมันไหม้มอดหมดแล้วเนี่ยต้นต้นไม้มันก็เริ่มโตได้แล้วนะครับ มันหรือว่าอาจจะมีอีกเหตุการณ์หนึ่งก็ได้ก็คือ หล่นมาเยอะมากแล้ว และมีโอกาส rebound นะครับ อันเนี้ยผมเดาไม่ได้ว่าจะเกิดหรือไม่เกิดแต่เล่าได้เลยครับว่าปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า นะครับคิดว่าจะ rebound ไม่เคย rebound สักที นะครับ
อืม
คือคืออาจจะเป็น
<chuckles>
rebound หลอกด้วยซ้ำแบบโอ้ขึ้น
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์เรานึกว่าอ๋อโอเคกลับตัวแล้วไม่ครับวันต่อไปลงลึกกว่าเดิมอีก
อืม
อืม
ครับเหมือนเหมือนเหมือนที่เราเห็น สองเอ่อประมาณหนึ่งเดือนที่ผ่านมา ว่าอ๋อมีวี่แววกลับตัวไม่ใช่นะครับ แต่ตอนนี้ตลาด Bitcoin ก็ถือว่าตาม Technical Indicator เนี่ย ก็กำลังอยู่ที่ bottom แล้ว ถามว่ามีแนว
อืม
ค่ะ
โน้มที่ลงลึกมากกว่า bottom อีกได้ไหม ก็มีแนวโน้ม แต่ผมคิดว่าน่าจะไม่นานแล้วครับ
อือฮึ
น่าจะอยู่ที่นั่นไม่ไม่นานครับ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ ดรแบงค์ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ <chuckles>
ขอบคุณครับ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
สตรอง สตรองนะดรครับ แล้วคุยกันอีกสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ น่ารักมากเลยอุตส่าห์มาคุยกับเรานะคะ
อืม
ดูเหมือนยังไม่ค่อยสบายอยู่ด้วยนะคะ พี่วิทย์ ดรเอกลาภ ยิ้มวิไลค่ะ ซี อี โอ ของทาง ซิปเปก นะคะ ซึ่งก็ชัดเจนแล้วค่ะว่าแนวรับ สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อย ไม่เคยหลุดนะคะสำหรับตัว Bitcoin ในอดีตที่ผ่านมา
อืม
แต่ปีนี้ต่างไปเพราะว่ามี สาม สิ่งนะคะ ที่เป็น perfect storm ก็ว่าได้เงินเฟ้อการขึ้นดอกเบี้ยแรงของธนาคารกลางทั่วโลก แล้วก็สงครามรัสเซียยูเครนนะคะ แต่ส่วนของสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะกับ Ethereum นะคะ ตัว Stake Ethereum กับตัว Ether กับ Luna ยู เอส ที เนี่ยนะคะ
อืม
ดรแบงค์บอกว่าไม่เหมือนกันนะคะเพก
อืม
เอ่อ แต่ว่าไม่ได้มีในแง่ของ demand supply ที่ต้องขึ้นอยู่กับกันแต่อย่างใดนะคะ สิ่งที่มั่นใจกว่าจะเป็น Ether แต่ว่าถ้าเป็นอีกตัวหนึ่งตัว Stake Ether ก็อาจจะต้องจับตามด้วยเหมือนกันนะคะ ในขณะที่เรื่องของแพลตฟอร์มอย่างตัว Celsius เองก็ถือว่าน่าจะมีผลกับ Bank Run ในตัวแพลตฟอร์มเขาเอง ท้ายที่สุดจะแก้อย่างไรวันนี้จะเปิดให้กลับมาซื้อถอนโอนขายได้หรือเปล่า ก็อาจจะส่งผลต่อความมั่นใจได้ไม่น้อยแต่ Binance คนละประเด็นกันเป็นเรื่องของบล็อกเชนที่ต้องเคลียร์ธุรกรรมนั่นเองค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ